ชาวบ้านตำบลแม่ยาวอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายกว่า สองร้อย คนนำรถอีแตนและรถยนต์มาชุมนุมปิดขวางถนนทางเข้าตำบลแม่ยาวบริเวณปากทางเข้าป่าไม้เขตบ้านดงเจริญหมู่ที่ สิบเจ็ด ตำบลแม่ยาวประท้วงเจ้าหน้าที่รัฐปล่อยให้เอกชนเข้าไปลักลอบขุดตักดินในพื้นที่ใกล้หมู่บ้าน นายปรัฐกรการเร็วผู้ใหญ่บ้านบ้านดงเจริญเล่าว่าเมื่อสิบปีที่ผ่านมาเคยมีเอกชนเข้าไปทำธุรกิจขุดดินบนเนินเขาและที่ดินในเขตป่าดอยบ่อบริเวณฝั่งขวาของถนนสายห้วยขมเชียงรายซึ่งคาบเกี่ยวระหว่างตำบลแม่ยาวถึงตำบลบ้านดู่อำเภอเมืองเชียงราย ซึ่งจากเดิมมีการขุดแค่ประมาณ สามสิบ ไร่ ล่าสุดเมื่อ สองถึงสาม เดือนที่ผ่านมาก็มีรายใหม่เข้ามาขุดบ่อทางถนนฝั่งซ้ายอีกกว่าประมาณ สิบ ไร่ส่งผลให้ชาวบ้านได้รับผลกระทบจากรถบรรทุกขนดินตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาทุกวันทั้งเสียงดังฝุ่นรถยนต์พลุกพล่านที่สำคัญคือการขุดดินสองแห่งนี้ไม่เคยแจ้งให้ชาวบ้านทราบมาก่อนจึงได้มีการร้องเรียนไปยังเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้มาตรวจสอบรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นายพงษ์พันธ์ตะถานายกเทศมนตรีตำบลแม่ยาวกล่าวชี้แจงข้อเท็จจริงว่าจากการตรวจสอบจากกรมป่าไม้และกรมที่ดินทราบว่าบริเวณที่มีการขุดดินแห่งใหม่เป็นพื้นที่ที่มีเอกสารสิทธิ์และบางส่วนได้มีการบุกรุกขุดดินในเขตพื้นที่ป่าสงวนบ้านดอยบ่อจึงได้ประสานไปยังผู้ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่ายเพื่อร่วมตรวจสอบข้อเท็จจริงซึ่งทางเทศบาลได้ยืนยันว่านายทุนที่เข้ามาขุดดินในพื้นที่ดังกล่าวยังไม่ได้ขออนุญาตตามพระราชบัญญัติการขุดดินและถมดินพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม กับทางเทศบาลแต่อย่างใด
ท่านผู้ชมครับปัญหาเรื่องของการขุดบ่อดินในพื้นที่จังหวัดเชียงรายแล้วก็เป็นพื้นที่ป่าสงวนด้วยนะคะเรื่องนี้มีพี่น้องชาวบ้านร้องเรียนเข้ามาเราก็จะมาพูดคุยกันนะคะเพื่อติดตามความคืบหน้าแล้วก็หาทางออกของปัญหาเรื่องนี้ค่ะในห้องส่งของเรานะคะได้รับเกียรติจากทางท่านผอ.ธนงศักดิ์ธรรมโมเป็นผู้อำนวยการส่วนป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่านะคะสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สองจังหวัดเชียงรายกรมป่าไม้ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะแล้วก็นอกจากท่านผอ.ธนงศักดิ์แล้วนะคะในรายการของเราตอนนี้ทางรายการก็ยังประสานงานไปยังตัวแทนของชาวบ้านนะคะก็คือท่านผู้ใหญ่ปรัฐกรการเร็วเป็นผู้ใหญ่บ้านดงเจริญหมู่สิบเจ็ดนะคะซึ่งอยู่ในพื้นที่ด้วยเป็นตัวแทนของชาวบ้านนะคะที่ร้องเรียนเข้ามาในการสถานีประชาชนและนอกเหนือจากนั้นนะทางรายการก็ประสานงานไปยังท่านนายกเทศมนตรีตำบลแม่ยาวนะคะก็คือท่านนายกพงษ์พันธ์ตะถาซึ่งท่านผอ.ธนงศักดิ์ก็คงพอรู้จักกันอยู่บ้างในพื้นที่นะฮะเดี๋ยวจะได้พูดคุยพร้อมกันเลยเพราะว่าประเด็นที่น่าสนใจนะท่านผู้ชม ชาวบ้านเขามาปิดถนนถึงสองร้อยคนนะคะโดยประมาณนะตอนนั้นท่านผอ.ธนงศักดิ์ทราบเรื่องไหมคะ
ทราบครับ
ว่าเขาเดือดร้อนเกี่ยวกับเรื่องของบ่อดิน
ครับผม
อืมค่ะแต่ว่าในพื้นที่ที่มีการขุดบ่อดินน่ะนะคะทางกรมป่าไม้เราได้มีโอกาสรับทราบว่าเอ๊ะเป็นพื้นที่ของเราตั้งแต่เมื่อไหร่คะท่านผอ.คะ
ครับในเรื่องนี้นะฮะเมื่อ เดือนประมาณเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
คณะเจ้าหน้าที่เราได้เข้าไปดำเนินการตรวจสอบบริเวณนี้ครั้งหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
บริเวณนี้มันอยู่ในเขตหมู่ที่สิบเจ็ดนะครับบ้านดงเจริญนะครับอยู่ทางทางด้านทิศเหนือของหมู่บ้านนะฮะ
ค่ะ อ่า ค่ะ
จุดบริเวณที่ขุดนี่ห่างจากถนนใหญ่ประมาณสักหนึ่งกิโลเมตร นะครับเราได้เข้าไปตรวจสอบในตอนนั้นนะฮะพบว่ามีการขุดดินนะครับแล้วมีเอกสารโฉนดนะครับอยู่สี่ใบนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเนื้อที่รวมประมาณสักยี่สิบแปดไร่
มีโฉนด
มีโฉนดนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วในบริเวณนั้นเราก็ตรวจสอบพิกัดนะฮะตอนนั้นเราตรวจสอบพิกัดเสร็จปั๊บเราก็วัดพื้นที่นะฮะปรากฏว่าพื้นที่ส่วนที่เกินจากโฉนดนั้นนะอยู่ในเขตป่าสงวน
เกินไปเยอะไหมคะท่านผอ.
เกินไปสิบเอ็ดไร่นะครับ
สิบเอ็ดไร่อืม
แล้วอยู่ในเขตป่าไม้ถาวรอีกสิบเอ็ดไร่เหมือนกัน นะครับ
ค่ะ
ตอนนั้นเราก็เลยส่งให้ที่ดินตรวจสอบพอที่ดินตรวจสอบปั๊บยืนยันว่าไม่มีเอกสารเราก็ดำเนินคดีนะฮะทำการตรวจยึดดำเนินคดีนะฮะแล้วก็นำส่งพนักงานสอบสวนที่สภ.สภ.แม่ยาวนะครับ
อืม ค่ะ ในในพฤติกรรมของเอกชนรายนี้ถ้าหากว่าเป็นกฎหมายที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในความดูแลของกรมป่าไม้ถือว่าทำผิดกฎหมายข้อไหนคะท่านคะ
อ่ามันแยกเป็นสองส่วนนะครับคือพื้นที่ที่เมื่อกี้ผมเรียนให้ทราบว่าอยู่ในเขตป่าสงวน
ค่ะ
อ่าสิบเอ็ดไร่
ค่ะ
แล้วอีกส่วนอยู่นอกเขตป่าสงวนก็อยู่ในเขตพรบป่าไม้สองสี่แปดสี่
ค่ะ
นะครับเราดำเนินสองแยกเป็นสองข้อหานะฮะในพื้นที่ที่นอกเขตป่าสงวนเราดำเนินในข้อหามาตราห้าสิบสี่
ค่ะ
แห่งพระราชบัญญัติป่าสงวนป่า ป่าไม้สองสี่แปดสี่นะครับผม
ค่ะ
ส่วนในเขตป่าสงวนนี่ดำเนินสองข้อหาก็คือผิดมาตราห้าสิบสี่แห่งพระราชบัญญัติ ป่าไม้สองสี่แปดสี่แล้วก็มาตราสิบสี่แห่งพระราชบัญญัติป่าสงวนแห่งชาติสองห้าศูนย์เจ็ดครับ
โทษหนักไหมคะท่าน
ก็
คร่าวๆ
ก็ ตั้งแต่สองปีนะฮะ
จำคุกตั้งแต่สองปีนะคะเรื่องนี้นะท่านผู้ชมคะตัวแทนของชาวบ้านผู้ใหญ่ปรัฐกรนะคะพร้อมอยู่ในสายและเป็นผู้ใหญ่บ้านดงเจริญหมู่สิบเจ็ดค่ะสวัสดีค่ะผู้ใหญ่บ้านคะ
ครับ
สวัสดีครับคุณอนุมาครับ
ค่ะท่านผู้ใหญ่ปรัฐกรคะจากการขุดดินน่ะนะคะของเอกชนที่เขาดำเนินการที่สร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเราขนาดไหนคะผู้ใหญ่คะ
เอ่อมันมันมีอยู่สองสองสองที่นะครับเนาะมันที่สร้างความเดือดร้อนจริงๆคือที่ใหม่ที่ที่เพิ่งขุดได้ประมาณสักสองสามเดือนที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อเป็นการขุดที่ว่าครั้งแรกๆก็เรานึกว่าเป็นแค่ปรับปรับพื้นที่ดินทำปลูกปลูกปลูกสร้างบ้านอะไรพวกนี้แต่ว่าพอนานเข้านานเข้ารู้สึกว่าจะทำเป็นเชิงพาณิชย์ขึ้นมา
อื
ก็คือเอาเอาดินไปขายเงี้ยครับแล้วก็ขนเอ่อขนย้ายดินตั้งแต่หกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นนะครับผม
ม โอ้ตั้งหน้าตั้งตาขนเลยนะถ้าอย่างนั้นน่ะนะคะ
ครับ
ค่ะแล้วชาวบ้านเราเดือดร้อนยังไงคะฝุ่นเต็มถนนอย่างนั้นเหรอคะ
ครับเป็นหนึ่งการเดือดร้อนก็คือ เรื่องการสัญจรนะครับก็ถนนเส้นเส้นนี้เป็นถนนสายหลักของของตำบลนะครับแล้วก็หนึ่งอุบัติเหตุก็น่าจะเกิดขึ้นบ่อยเพราะว่าการขนดินก็ไม่มีการคลุมผ้าแล้วก็ขนแบบ
ค่ะค่ะ
ขับรถสามสี่คันติดต่อกันอย่างเงี้ยครับติดต่อกันไปอย่างเงี้ยมันทำให้ทำให้ไอ
อืม
ประชาชนที่ขับรถมอเตอร์ไซค์ในสัญจรไปมาได้รับความลำบากมากแล้วก็อีกทั้งเป็นฝุ่นละอองด้วยครับ
ค่ะทางชาวบ้านนี่อยากให้มีการดำเนินการยังไงครับผู้ใหญ่คะ
ก็คืออันดับแรกๆก็คืออยากให้ปิดแบบถาวรไปเลยครับเพราะว่าที่ ชาวบ้านไม่ต้องการเพราะรับภาระตัวนี้มาเป็นสิบกว่าปีอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็อีกอย่างตัวนี้ก็เปิดมา มานานแล้วครับแล้วก็ชาวบ้านมีเกิดอุบัติเหตุมากนะอยากให้ปิดไปเลยอย่างเงี้ยครับ
บอกว่าเรา รถวิ่งแล้วฝุ่นละอองไม่มีการคุมผ้าเลย
ค่ะนี่คือในส่วนของทางตัวแทนชาวบ้านนะฮะผู้ใหญ่ปรัฐกรเล่าให้ฟังเรื่องนี้นะคะท่านผอ.ธนงศักดิ์ท่านผู้ชมคะทางรายการเราประสานงานไปยังสารวัตรใหญ่ของสภ.แม่ยาวนะคะก็คือท่านพันตำรวจโทอนันต์นิรุตตินนท์พร้อมอยู่ในสายด้วยนะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวขออนุญาตพูดคุยพร้อมกันค่ะสวัสดีค่ะท่านสารวัตรใหญ่อนันต์คะ
ครับสวัสดีครับคุณอรุมาครับผมพันตำรวจโทอนันต์ รุจินนท์สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรแม่ยาวเชียงรายครับ
ค่ะท่านสารวัตรใหญ่คะหลังจากที่ชาวบ้านเขาไปแจ้งความเรื่องของบ่อดินเอกชนน่ะนะคะทางตำรวจดำเนินการยังไงบ้างคะท่านคะตั้งข้อหายังไงคะ
ก็ตอนนี้พนักงานสอบสวนของเราได้รับบันทึกการตรวจยึด พื้นที่ บุกรุก ของเจ้าหน้าที่ป่าไม้นะครับ
ค่ะ
ครับซึ่งเจ้าหน้าที่ป่าไม้เราก็รับคดีไว้แล้วก็ตอนนี้อยู่ในระหว่างการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ป่าไม้ เพื่อประกอบการสอบสวนหาตัวผู้บุกรุก ต่อไปครับ
ค่ะแต่โดยเบื้องต้นนี่ทางตำรวจรู้ไหมคะว่าเจ้าของบ่อดินเป็นใคร อยู่ที่ไหนตำรวจทราบหรือยังคะ
คือตอนนี้ต้องให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้เขายืนยันพิกัดที่ชัดเจนมาก่อนครับว่า
อ๋อ
ที่ตรงนั้นมันเป็นที่มีเจ้าของหรือไม่มีเจ้าของครับ
อ๋อดีค่ะพอดีว่าท่านสารวัตรใหญ่อนันต์คะในรายการของเรานี่มีผอ.ธนงศักดิ์ธรรมโมเป็นผู้อำนวยการส่วนป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่านะคะดูแลในพื้นที่นั้นอยู่ในรายการกับเราเดี๋ยวคุยพร้อมกันเลยท่านผอ.ธนงศักดิ์จะพอส่งเอกสารเพื่อเป็นการยืนยันว่าเขาบุกรุกที่ของกรมป่าไม้ไปให้ตำรวจได้คาดว่าน่าจะเมื่อไหร่ดีคะท่านคะ
ครับ ครับ ครับ
ความจริงในการตรวจยึดจับกลุ่มเราได้ส่งแผนที่ประกอบไปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ถ้าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจจะไปดูที่เกิดเหตุให้ชัดเจนอีกเราก็พร้อมนะฮะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อ๋อกรมป่าไม้ส่งแผนที่ที่มีการบุกรุกไปแล้ว
ตรวจยึดครับไปแล้วไปแล้วครับ
ค่ะ เอ๊ะท่านสารวัตรใหญ่คะนอกเหนือจากแผนที่ที่ทางผอ.ผอ.ธนงศักดิ์จากกรมป่าไม้ส่งไปให้แล้วทางตำรวจต้องการไปดูที่จริงไหมคะทางผอ.
ไปครับจนวันนั้นหลังจากที่ได้รับบันทึกตรวจยึดแล้วเราก็ไปดูนะครับ
กรมป่า อ่าค่ะแล้วขาดเหลืออะไรอีกคะ
ครับครับ สถานที่เนี่ยเราไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะครับว่าไอ้ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นที่ที่อยู่ไอ้ในเขตป่าหรือไม่หรืออะไรยังไงครับทางป่าไม้ต้องตอบยืนยันให้เราว่าบ่อตรงเนี้ย ที่ตรงเนี้ยมันเป็นที่นอกเขต นะครับเป็นที่นอกเขตครับ
อ๋อแสดงว่า
มันครับ
หรือเป็นที่ที่อยู่ในเขตครับ
ตำรวจต้องการ ค่ะตำรวจต้องการจดหมายยืนยันจากกรมป่าไม้มาเลยว่า
ครับ ครับครับ
พื้นที่จากไหนถึงไหนที่เข้าข่ายเป็นพื้นที่ของกรมป่าไม้อย่างนั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ
ได้ไหมท่านผอ.
ได้ได้ครับ
ธนงศักดิ์ขอเป็นจดหมายยืนยัน
ได้ครับ
นะคะจดหมายยืนยันนี่ต้องออกจากส่วนกลางกรุงเทพไหมคะหรือไม่จำเป็นหรือสามารถผอ.สามารถทำแจ้งได้เลย
ในในพื้นที่สามารถทำแจ้งได้เลยครับ
อ๋อค่ะถ้าอย่างวันนี้นะคะวันพฤหัสบดีสักสักวันจันทร์จะส่งให้ตำรวจได้ไหมคะท่านคะ
ครับได้ครับ
ได้นะคะท่านสารวัตรใหญ่คะเดี๋ยววันจันทร์ท่านผอ.ธนงศักดิ์จากกรมป่าไม้จะส่งหนังสือนี้ให้กับทางร้อยเวรเจ้าของคดีนะคะแต่หลังจากได้รับหนังสือยืนยันของผอ.กรมป่าไม้แล้วตำรวจจะทำขั้นตอนต่อไปยังไงเล่าให้ผู้ใหญ่บ้านฟังหรือท่านผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่ตลอดจนผู้ชมทั่วประเทศที่ชมอยู่ได้ทราบขั้นตอนการทำงานสักนิดหนึ่งค่ะท่านคะ
ใช่ครับ ครับครับเราก็รวบรวมหลังจากที่เราได้รับการยืนยันจากอ่ากรมป่าไม้แล้วนะครับเราก็รวบรวมดูว่าพื้นที่ตรงนั้นเป็นของใครบ้างใครมีส่วนเกี่ยวข้องบ้างหรือว่าใครเข้าไปบุกรุกบ้างอะไรบ้างนะครับแล้วเราก็จะดำเนินการตามขั้นตอนคือการออกหมายเรียกมาถ้าเกิดว่ามีตัวตนมีเจ้าของอะไรต่างๆก็จะเรียกมาแจ้งข้อหานะครับ
ค่ะ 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 และหลังจากแจ้งข้อหาเรียบร้อยแล้วก็จะดำเนินการสอบปากคำต่ออย่างนั้นเหรอคะท่านคะ
ถูกต้องครับ
แล้วก็รวบรวมสำนวนส่งอัยการเช่นนั้นเหรอคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
เอ๊ะโดยกระบวนการที่ท่านสารวัตรใหญ่เล่าให้ฟังนี่ถ้าภายในระยะเวลาสามเดือนคาดว่าจะสามารถส่งถึงอัยการได้ไหมคะท่านคะ
ได้ครับได้ครับผมครับ
สามเดือนน่าจะส่งถึงอัยการได้นะคะ
ครับครับ
ค่ะแต่ว่าช่วงนี้นี่ต้องต้องถามทั้งสองท่านนะนะทั้งท่านผอ.ธนงศักดิ์จากกรมป่าไม้ด้วยแล้วก็ท่านสารวัตรใหญ่ด้วยว่าแล้วเจ้าของบ่อดินนี่คือช่วงนี้เขายังสามารถขับรถเข้าไปขุดดินอะไรได้ไหมคะหรือห้ามเลยเด็ดขาดคะเชิญผอ.กรมป่าไม้ก่อนค่ะ
ในตอนนี้พื้นที่ ทั้งสองแปลงเนี่ยฮะเราตรวจยึดดำเนินคดีแล้วนะฮะ
ค่ะ อืม
ไม่สามารถเข้าไปได้นะฮะตอนนี้นะครับ
ถ้าเกิดเขาฝืนสมมุติแอบนะคะ
ก็ต้องจับกุม
ถ้าเขาแอบเข้าไปจับกุมดำเนินคดีคนจับนี่คือตำรวจหรือเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้อะ
ดำเนินคดีครับ ทั้งสองฝ่ายครับ
สามารถจับได้เลย
ได้ครับ
นะถ้ากรมป่าไม้อยู่เจ้าหน้าที่เราเห็นเจ้าหน้าที่เราก็จับ
ครับ
ถ้าตำรวจเห็นตำรวจก็จับได้เลยใช่ไหมฮะท่านสารวัตรใหญ่คะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะเอาละค่ะแต่ว่าถ้าเกิดได้ยินอย่างนี้ดิฉันว่าทางเจ้าของเขาก็คงไม่กล้าเข้าไปนะคะเพราะไม่อยากถูกยึดรถหรือว่าถูกจับกุมแน่นอนนะคะแต่ว่าในในส่วนนี้นะคะสอบถามเพิ่มเติมเพิ่มเติมจากทางท่านผอ.ธนงศักดิ์นะคะว่าพื้นที่ที่มันติดกันกับพื้นที่ของกรมป่าไม้บางครั้งมันจะมีเรื่องของการ บุกรุกเข้าไปโดยเจตนาหรือไม่เจตนาก็ตามจะมีวิธีการยังไงเพื่อไม่ให้ต้องเป็นคดีความไปถึงตำรวจนะฮะชาวบ้านหรือผู้ประกอบการควรจะทำยังไงคะ
คือตอนนี้นะฮะเป็นนโยบายของท่านอธิบดีกรมป่าไม้นะครับท่านมนัสสุทธวงศ์นะฮะ
ค่ะ
ก็คือตั้งให้มีหัวหน้าป่าสงวนขึ้นมา นะครับต่อไปก็เป็นการบูรณาการระหว่างอองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นแล้วก็ภาคประชาชนนะฮะโดยการมีส่วนร่วมเข้ามา ดูแลตรงนี้นะครับ
ค่ะ
ครับผม
ก็คือเราจะกวดขันกันเพิ่มมากขึ้นและถ้าหากว่าประชาชนเขาไม่แน่ใจอะนะคะว่าเอ๊ะตรงนี้ที่เขาหรือที่กรมป่าไม้นี่ไปสอบถามที่ไหนได้บ้างไหมคะ
สอบถามที่สำนักกิจการทรัพยากรป่าไม้ที่สองเชียงรายได้ครับ
ก็คือถามก่อนดีกว่าที่จะตัดสินใจบุกรุกไป
ใช่ครับ
นะคะคราวนี้ในส่วนของทางท่านสารวัตรใหญ่ครับพื้นที่ดังกล่าวก็มีป่าไม้อยู่เยอะนะคะทางตำรวจมีวิธีการยังไงที่จะกวดขันไม่ให้มีการทำผิดกฎหมายด้วยการไปบุกรุกที่กรมป่าไม้หรือที่คนอื่นเขาอะค่ะ
เอาแล้วก็ประสานกันหน่วยป่าไม้ที่อยู่ในพื้นที่ช่วยกันตรวจตาตรวจสอบครับ
ค่ะ จะได้ไม่ต้องมีปัญหาเรื่องนี้แล้วก็ขณะเดียวกันนะฮะกรณีที่ผู้ประกอบการหากแม้ว่าทำถูกต้องอะนะคะในเรื่องของ
ครับ
การไม่ไปบุกรุกที่กรมป่าไม้หรือที่คนอื่นเป็นที่ที่มีโฉนดของเขาแต่ว่าสร้างปัญหาเรื่องการจราจรเรื่องมลพิษสิ่งแวดล้อมฝุ่นต่างๆตำรวจช่วยอะไรได้บ้างไหมคะท่าน
ก็ในส่วนถ้าหากว่ามันเป็นที่ที่ถูกต้องที่เขา มีการดำเนินการ ขนบรรทุกดินอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ดำเนินการกวดขันครับถ้าหากว่าทำให้เกิดความเดือดร้อนอย่างเช่นฝุ่นละอองอะไรต่างๆเนี่ยเราก็ประสานขอความร่วมมือผู้ประกอบการว่าช่วยคลุมผ้าแล้วก็จำกัดความเร็วแล้วก็เอาน้ำ มาลดเพื่อที่จะบรรเทาในเรื่องของฝุ่นละอองและถ้าหากว่ามีการฝ่าฝืนแล้วก็ดำเนินการกวดขันจับกุมครับเรามีการดำเนินการอย่าง เข้มข้นแล้วก็ต่อเนื่องครับ
ค่ะดีค่ะแล้วก็ในกรณีนี้นะคะผู้ใหญ่ปลัดกรคะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ใหญ่บ้านได้ฟังนะคะวิธีการดำเนินการทั้งของท่านสารวัตรใหญ่ทั้งของท่านผอ.จากกรมป่าไม้แล้วนะเดี๋ยววันจันทร์ท่านผอ.จะส่งจดหมายไปให้ท่านสารวัตรใหญ่จะได้รีบดำเนินคดีต่อผู้ใหญ่บ้านอยากฝากบอกนะคะทั้งกรมป่าไม้ทั้งตำรวจยังไงบ้างคะเชิญค่ะ
ครับ ก็ไม่มีอะไรครับชาวชาวบ้านตำบลแม่ยาวก็แค่ต้องการให้ ปิดบ่อไม่ให้กันขนดินแต่ว่าการขนดินมันทำได้แต่ถ้าทำตามระเบียบกติกาของตำบลนะครับผมก็
ค่ะ
<coughs> ก็ไม่ก็ก็สามารถทำได้อยู่แล้วครับแต่ว่าแต่ ผู้ประกอบการรายใหม่ที่มาขนขนดินทุกวันนี้แกไม่ได้ทำตามกฎกติกาของตำบลแม่ยาวครับเลยมันเกิดเรื่องขึ้นมาครับผม
ค่ะฉะนั้นก็คือควรจะว่ากันไปตามกฎระเบียบนะของบ้านเมืองนะคะฝากทางผู้ใหญ่ปลัดกรช่วยดูด้วยนะคะถ้าหากว่าในส่วนของนายทุนเขากลับมาที่บ่อนะคะสามารถบอกทางท่านผอ.ธนงศักดิ์หรือว่าบอกท่านสารวัตรใหญ่ได้เลยนะคะเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้เขาจะรีบเข้าไปจัดการเลยเพราะว่าตอนนี้ต้องหยุดนะคะใช่ไหมคะต้องหยุดในการขุดดินห้ามเด็ดขาดเลยนะคะ
ครับ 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 ครับ
ค่ะฝากชาวบ้านช่วยเป็นหูเป็นตาให้เจ้าหน้าที่ด้วยนะคะขอบคุณผู้ใหญ่ปลัดกรแล้วก็ต้องขอขอบคุณท่านสารวัตรใหญ่อนันต์ด้วยนะคะ
ครับผม
ครับครับสวัสดีครับคุณอรมาครับ
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะค่ะสุดท้ายนะคะคงจะต้องให้ทางท่านผอ.ธนงศักดิ์ในฐานะเป็นตัวแทนของกรมป่าไม้ละกันนะคะอยากจะฝากนะคะบอกถึงพี่น้องประชาชนยังไงบ้างคะในการใช้พื้นที่ที่แบบอาจจะล่วงล้ำเข้าไปในพื้นที่กรมป่าไม้อะค่ะ
ครับ
ครับก็โดยสรุปแล้วบริเวณที่ ร้องเรียนนี้นะฮะตอนนี้ก็ถูกดำเนินคดีไปทั้งหมดนะฮะสามคดีนะครับรวมพื้นที่ตรวจยึดทั้งหมดสี่สิบสามไร่นะฮะซึ่งถ้าหากคดีสิ้นสุดแล้วนะฮะผลเป็นการใดก็คงจะต้องมอบให้หัวหน้าป่าสงวนมาดำเนินการกับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะฮะแล้วก็ประชาชนในพื้นที่นะครับร่วมกันบริหารจัดการพื้นที่ที่
อืม
ดำเนินการตรวจยึดนะฮะ
ค่ะ
นะฮะแล้วก็ส่วนในกรณีที่ราษฎรนะฮะอาจจะมีเนื่องจากเป็นรอยต่อระหว่างเขตป่าสงวนกับพื้นที่มีเอกสารสิทธิ์นะฮะอาจจะมีการลุกล้ำโดยเจตนาหรือไม่เจตนานะครับก็สามารถเข้าไปตรวจสอบอย่าง สำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สองเชียงรายได้นะครับนะฮะว่าพื้นที่ที่ท่านเข้าไปดำเนินการเนี่ยจะเข้าเขตป่าไม้ไหมหรือว่าไม่เข้านะฮะทางสำนักงานก็ยินดีให้ความร่วมมือนะฮะตรวจสอบกับพี่น้องประชาชนครับ
ค่ะเรื่องป่าไม้ต้องช่วยกันรักษาเอาไว้อย่าได้ ล่วงล้ำเข้าไปเลยนะคะเพราะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวภัยพิบัติต่างๆจะตามมานะคะเราก็รู้กันอยู่แล้วเอาละค่ะต้องขอขอบคุณนะคะในส่วนของท่านผอ.ธนงศักดิ์ธรรมโมนะคะผู้อำนวยการส่วนป้องกันรักษาป่าและควบคุมไฟป่าสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่สองจังหวัดเชียงรายนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะ ค่ะแล้วก็เดี๋ยวช่วงหน้านะท่านผู้ชมคะเราจะมาติดตามนะกิจกรรมดีๆที่มีการช่วยกันร่วมมือกันนะคะของทางไทย พี บี เอส ค่ะร่วมกับทางเครือข่ายช่วยเหลือกันนะคะสร้างอาคารหลังใหม่ให้กับโรงเรียนบ้านต่อเรืออำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่หลังอาคารเรียนหลังเดิมถูกเพลิงไหม้เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาคุณธิดารัตน์สินปรึกษาลงพื้นที่ตรวจสอบปัญหาดังกล่าวติดตามรายงานได้ในสถานีประชาชนช่วงหน้าค่ะ